إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกคนด้วยกับวันอันประเสริฐด้วยกับวันอันจำเริญเพราะนี่คือวันศุกร์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนี่คือวันศุกร์นี่คือนายของบรรดาวันทั้ง7วันนี่คือวันอีดประจำสัปดาห์ของบรรดาผู้ศรัทธาทุกคนและด้วยเหตุนี้เองวันศุกร์จึงเป็นวันที่มีคุณสมบัติพิเศษและมีความประเสริฐเหนือกว่าวันอื่นๆในรอบสัปดาห์ฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้คนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะต้องเรียนรู้และจะต้องศึกษาว่าความประเสริฐอะไรบ้างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่วันศุกร์และนี่คือวันที่สำคัญและนี่คือวันที่ศาสนาอิสลามนั้นได้ส่งเสริมให้เรากระทำคุณงามความดีให้มากในวันนี้โดยเหตุนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับคนที่เขาเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเข้าสู่วันศุกร์เขาจะรักษาคุณงามความดีรักษาการปฏิบัติอิบาดะห์ให้ครบถ้วนและสมบูรณ์เพราะในวันศุกร์นี้เป็นวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเตรียมรางวัลไว้ให้แก่บรรดาปวงบ่าวของพระองค์ไว้หลายประการด้วยกันอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอิซานูดียลิศศอลาติมิยอมิลจุมุอะห์ อัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายเมื่อการอาซาน เมื่อมีเสียงอาซานเรียกร้องพวกเจ้า ไปสู่การละหมาดวันศุกร์ฟะสเอาอิลาซิกริลลาห์พวกเจ้าทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะซะรุลบัยอ์และพวกเจ้าทั้งหลายจงละทิ้งการค้าขายจงละทิ้งหน้าที่การงานที่พวกเจ้ากำลังปฏิบัติกันอยู่ซาลิกุมค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะอะละมูนนั่นคือสิ่งที่ดียิ่งสำหรับพวกเจ้าหากว่าพวกเจ้ารู้ถึงสิ่งดังกล่าวฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับวันศุกร์จึงเป็นวันที่มีความประเสริฐหลายประการด้วยกันและหนึ่งในความประเสริฐของวันศุกร์นี้นั่นมีดังต่อไปนี้ประการแรกวันศุกร์คือวันที่ดีที่สุดบนด้านดุนยานี้เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอินนะมินอัฟฎอลิอัยยามิกุมเยามัลจุมุอะห์ ท่านรอซูลบอกว่าแท้ที่จริงหนึ่งในวันที่ประเสริฐที่สุดของพวกเจ้าบนโลกดุนยานี้คือวันศุกร์เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าฟีฮิคุลิกออาดัมวะฟีฮิกุบิดเพราะนั่นคือวันที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างท่านนบีอาดัมขึ้นมาและเป็นวันที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงเก็บวิญญาณของท่านนบีอาดัมวะฟีฮินนัฟคอตุวะฟีฮิศซออะกะและยังเป็นวันที่อัลลอฮฺจะให้มาลาอิกะฮ์เป่าสังในวันดังกล่าวสองครั้งด้วยกันครั้งแรกและก็ครั้งที่สอง ฟะอักซิรูอะลัยยะมินัศศอลาติฟีฮิดังนั้นเมื่อถึงวันศุกร์พวกท่านทั้งหลายจงให้ศอลาวาตต่อฉันให้มากๆฟะอินนะศอลาตะกุมมะรูดะตุนอะลัยยะเพราะแท้ที่จริงการให้ศอลาวาตของพวกท่านนั้นจะถูกนำมาเสนออย่างฉัน บรรดาซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลบอกยารอซูลุลลอฮ์วะกัยฟะตุอรดุศอลาตุนาอะลัยกะวะกอด อาริมตะท่านรอซูลแล้วการให้ศอลาวาตของพวกเราเนี่ยจะถูกนำเสนอให้แก่ท่านได้อย่างไร ในเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปแล้วและเมื่อร่างกายย่อยสลายไปแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวบอกว่าอินนัลลอฮะอัซซะวะญัลละฮัรรมะอะลัลอารฎิอัจซาดันอัมบิยานั่นก็เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ยับยั้งและห้ามมิให้แผ่นดินกลืนกินเรือนร่างของบรรดานบี ประการที่สองการรีบเร่ง มายังมัสยิดเพื่อที่จะละหมาดในวันศุกร์นั้นนับตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าเรื่อยมาจนกระทั่งถึงขณะที่อิหม่ามปรากฏตัวเพื่อที่จะขึ้นมิมบัรเพื่อที่จะอ่านคุตบะห์คนที่มามัสยิดตั้งแต่เนิ่นๆพวกเขาจะได้รับผลบุญอันมากมายเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า มันอิกตะซะละยะมันจุมอะติกุสลันญะนาบะห์ผู้ใดก็ตามที่เขาอาบน้ำในวันศุกร์เหมือนกับการอาบน้ำญะนาบะห์หรือการอาบน้ำยกหะดัษใหญ่ซุมมารอฮะแล้วเขาก็ไปมัสยิดฟะกะอันนะมากัรบะบะดานะตันเขาไปในเวลาแรกในชั่วโมงแรกหมายความว่าชั่วโมงแรกก็คือหลังจากที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหลังจากละหมาดซุบฮ์ คนคนนั้นจะได้ผลบุญเหมือนกับการที่เขาทำกุรบานด้วยกับอูฐหนึ่งตัวว่ามันรอฮะฟิสซาอะติซานียะฟะกะอันนะมากัรบะบะกะเราะตันและผู้ใดก็ตามที่มาในชั่วโมงที่สองเขาจะได้ผลบุญเหมือนการทำกุรบานด้วยกับวัวหนึ่งตัวว่ามันรอฮะฟิสซาอะติซาลิซะฟะกะอันนะมากัรบะกับชันอักรันและผู้ใดก็ตามที่เขามาในชั่วโมงที่สามเขาจะได้ผลบุญเหมือนการที่เขาเชือดแกะหนึ่งตัวเป็นกุรบานซึ่งแกะตัวนั้นเป็นแกะที่สวยงามและมีเขาที่สองที่สวย ว่ามันรอฮะฟิสซาอะติรรอบิอะฮ์ฟะกะอันนะมากัรบะดะจาญะตันและผู้ใดก็ตามที่เขามามัสยิดในชั่วโมงที่4ของวันศุกร์เขาจะได้ผลบุญเหมือนการทำกุรบเหมือนการที่เขาทำเชือดสัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลาด้วยกับการเชือดไก่ว่ามันรอฮะฟิสซาอะติลคอมิซะฟะกะอันนะมากัรบะบัยฎะตันและผู้ใดก็ตามที่เขามาในชั่วโมงที่5เขาจะได้ผลบุญเหมือนการที่เขาทำบุญด้วยกับไข่หนึ่งไข่ไก่หนึ่งฟองเท่านั้นท่านรอซูลบอกฟะอิซาคอรจันอิมามฮะดรติลมะลาอิกะตุยัสตะมิอูนัซซิกรและเมื่อใดที่อิหม่ามปรากฏตัวแปลว่าเมื่ออิหม่ามจะขึ้นอ่านคุตบะห์วันศุกร์บรรดามาลาอิกะห์ก็จะเข้ามานั่งร่วมฟังคุตบะห์กับบรรดาผู้ศรัทธาและในหะดีษอีกบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้บอกว่าอิซากานะยอมุลจุมอะติวะกฟะติลมะลาอิกะตุอะลาบาบิลมัสยิดยักตุบูนัลอวัลฟัลอวัลท่านรอซูลบอกเมื่อถึงวันศุกร์บรรดามาลาอิกะห์จะยืนอยู่ที่ปากประตูมัสยิด และจะคอยจดบันทึกบรรดาผู้ศรัทธาที่มาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดทีละคนทีละคนฟะอิซาคอรจันอิมามตะวะวูซุฟุฟะฮุมวะยัสตะมิอูนัซซิกรจนกระทั่งเมื่ออิหม่ามได้ปรากฏตัวเพื่อที่จะอ่านคุตบะห์ในวันศุกร์บรรดามาลาอิกะห์จะปิดบันทึกของพวกท่านและจะเข้ามานั่งร่วมฟังคุตบะห์วันศุกร์กับบรรดาผู้ศรัทธาประการที่สาม ผู้ใดก็ตามที่เขาได้มาละหมาดวันศุกร์ที่มัสยิดเขาจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่นะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่ผู้ใดก็ตามที่มามัสยิดในวันศุกร์แต่เขากลับไม่ได้รักษามารยาทและเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังคุตบะห์วันศุกร์เขาจะไม่ได้รับผลบุญและความดีงามของการมาวันศุกร์เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่ามันมัสซัลฮะซอฟะกอดละกอและผู้ใดก็ตามที่แม้กระทั่งเขาจับลูกหินเพื่อที่จะเล่นคนคนนั้นเขาได้ทำในสิ่งที่ไร้สาระและเขาจะไม่ได้รับผลบุญของความประเสริฐของวันศุกร์แล้วและผู้ใดก็ตามที่ละทิ้งการละหมาดวันศุกร์โดยไม่มีสาเหตุที่ศาสนาอนุญาตเช่นคนป่วยถึงขนาดที่ไม่สามารถที่จะลุกออกจากบ้านได้ติดต่อกันถึง3ศุกร์คนคนนั้นจะต้องเผชิญกับการลงโทษจะต้องเผชิญกับคำขู่ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รุนแรงดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่ามันตะรกันจุมอะตะซะลาซะมิรารินมินฆอยริอุซรินผู้ใดก็ตามที่ละทิ้งการละหมาดวันศุกร์3ศุกร์ติดกันโดยไม่มีเงื่อนไขโดยไม่มีอุปสรรคที่ศาสนาอนุญาตให้เขาไม่ต้องมาละหมาดที่มัสยิดได้ตะบะอัลลอฮุอะลากอลบิฮิอัลลอฮฺตะอาลาจะปิดหัวใจของคนคนนั้นไม่ให้เขาได้รับรู้ไม่ให้เขาได้รู้จักถึงสิ่งที่ดีงามจนกระทั่งหัวใจของคนคนนั้นไม่ต่างอะไรกับหัวใจของบรรดามุนาฟิกีนและประการที่สี่ผู้ใดก็ตามที่ได้อ่านซูเราะห์กะฮฟี ในวันศุกร์หรือค่ำของวันศุกร์เขาจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่ามันกอรอซูเราะตันกะฮฟีฟีเยามินจุมุอะห์ผู้ใดก็ตามที่ได้อ่านซูเราะห์กะฮฟีในวันศุกร์อะฎออะละฮูมินันนูริมาบัยนันจุมุอะตัยอัลลอฮฺตะอาลาจะให้คนคนนั้นมีรัศมีสำหรับเขา ซึ่งรัศมีจะยังคงอยู่เช่นนั้นจนกระทั่งถึงอีกศุกร์หนึ่งนั่นแปลว่าในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้รู้ว่าผู้ใดที่อ่านซูเราะห์กะฮฟีในวันศุกร์อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้หัวใจของเขาดวงตาของเขาการมองของเขามีรัศมีและแสงรัศมีนี้จะขึ้นไปบนฟากฟ้าพร้อมกับการงานที่เขาได้ปฏิบัติซึ่งบรรดามาลาอิกะฮ์จะมองเห็นแสงรัศมีนั้นและแสงนั้นจะยังคงอยู่กับคนคนนั้นตลอดทั้งสัปดาห์จากศุกร์หนึ่งถึงอีกศุกร์หนึ่งและเมื่อถึงวันกิยามะห์เขาจะได้รับรัศมีหรือแสงสว่างที่มากกว่าคนอื่นในวันกิยามะห์และประการสุดท้ายในวันศุกร์นั้นมีอยู่ชั่วโมงหนึ่งไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่เขาได้ทำคุณงามความดีเขาได้วิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงกับช่วงเวลานั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาของเขาเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าฟีฮิซาอะตุนลายูวาฟิกุฮาอับดุนมุสลิมุนวะฮุวะยุศ็อลลีในวันศุกร์จะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งไม่มีบ่าวมุสลิมคนใดขอดุอาตรงกับช่วงเวลานั้นในขณะที่เขาอยู่ในสภาพที่ละหมาดนั่นแปลว่าเริ่มตั้งแต่ละหมาดวันศุกร์เริ่มตั้งแต่ละหมาดวันศุกร์เรื่อยไปจนกระทั่งถึงก่อนที่ดวงอาทิตย์จะตกดินยัสอาลุลลอฮะชัยอาอิลลาอาตอฮุอียาฮุและเขาได้วิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ในช่วงเวลานั้นตรงกับเวลานั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะประทานและตอบรับในสิ่งที่เขาวิงวอนขอต่อพระองค์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ หากว่าเราเป็นคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์หากว่าหัวใจของเรานั้นมีเศษส่วนของความอีหม่านหรือความศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องเห็นความสำคัญและเราจะต้องให้ความสำคัญกับวันศุกร์เราจะต้องให้ความเอาใจใส่กับความประเสริฐที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้วันศุกร์นั้นเหนือกว่าวันอื่นๆและความดีงามอันมากมายในวันศุกร์ฉะนั้นนี่คือความดีงามที่พวกเราสามารถกระทำได้ฉะนั้นเราจะต้องเตือนตัวพวกเราพี่น้องจะต้องเตือนลูกหลานของเราเราจะต้องอบรมพวกเขาบอกให้พวกเขารู้ถึงความสำคัญและให้พวกเขาให้ความสำคัญและเอาใจใส่เมื่อถึงวันศุกร์เพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่เราจะได้รับกับความดีงามเพื่อที่เราจะได้รับกับเสบียงอันยิ่งใหญ่ในวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความดีงามเหล่านี้แหละที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮฺได้รับกับความสุขที่แท้จริงทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมัลญะลีลลีวะละกุม วะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงชี้ทางนำพวกเราไปสู่ทุกๆความดีงามทั้งในศาสนาและในการใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาและพวกท่านทั้งหลายจงเตรียมเสบียงสำหรับวันที่เราจะต้องกลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านทั้งหลายจงรู้เถิดว่าเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวะตะซาวะดูและพวกเจ้าทั้งหลายจงตระเตรียมเสบียงฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวาเพราะแท้ที่จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือความยำเกรงวัตตะกูนิยาอุลิลอัลบาบและพวกเจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่อข้าจงยำเกรงต่อข้าเถิดเพราะว่าแท้ที่จริงคนที่ยำเกรงต่อข้านั้นคนคนนั้นคือคนที่มีสติปัญญาในการคิดในการใคร่ครวญสัญญาณต่างๆและคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงวิงวอนขอความโปรดปรานวิงวอนขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถิดครับพอมีหะดีษอยู่บทหนึ่งท่านอับดุลลาฮิบนุมัสอูดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่า ضاف النبي صلى الله عليه وسلم فأرسل إلى أزواجه يبتغي عندهن طعاما มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็รับคนนั้นไว้เป็นแขกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงส่งให้ผู้ชายคนนั้นเนี่ยไปตามบ้าน ของภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปดูซิว่าบ้านของภรรยาคนใดของท่านรอซูลมีอาหารพอที่จะเลี้ยงแขกคนนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บ้างฟะลัมยะจิดอินดะวาฮิดะตินมินฮุนนะแต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นพอเดินไปตามบ้านของภรรยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วปรากฏว่าไม่มีบ้านใดๆเลยของภรรยาท่านรอซูลที่จะพอมีอาหารเหลือที่จะเลี้ยงแขกคนดังกล่าวฟะกาลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าอัลลอฮุมมะอินนีอัสอัลุกะมินฟัฎลิกะวะเราะห์มะติกฟะอินนะฮูลายัมลิกุฮาอิลลาอันต์โอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์วิงวอนขอความโปรดปรานและความเมตตาจากพระองค์ด้วยเถิดเพราะแท้ที่จริงสองสิ่งนี้ไม่มีผู้ใดครอบครองมันนอกจากอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงกล่าวขึ้นบอกว่าฟะอุฮดิยัตอิลัยฮิชาตุนมัสลียะพอท่านรอซูลขอดุอาจบมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนำแกะย่างตัวหนึ่งมามอบให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าฮาซิฮิมินฟัฎลิลลา ฮาดิฮีสิ่งนี้คือความโปรดปรานของอัลลอฮ์นั่นแปลว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงตอบรับดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความรวดเร็วเพราะอะไรพี่น้องเพราะความเชื่อมั่นของท่านนบีที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอีมานของท่านรอซูลเพราะความยำเกรงของท่านรอซูลที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงได้ประทานริสกีชิ้นนี้ให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านรอซูลก็กล่าวบอกว่า วะนะฮนุนันตะดิรุรเราะห์มะห์และพวกเราต่างรอคอยความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าได้รับริสกีแล้วยังคงเหลือความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่าท่านรอซูลสอนให้พวกเรารู้ว่าพวกเราทุกคนเป็นบ่าวและบ่าวของอัลลอฮ์ทุกคนนั้นต่างอยู่ภายใต้ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะอยู่ในเวลาใดจะอยู่ในสถานที่ใดจะอยู่ในสภาพใดพวกเราทุกคนต่างที่จะต้องหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นนี่คือวันที่ประเสริฐนี่คือวันที่ดีวันที่พวกเราจะต้องฉวยโอกาสในวันนี้ในการที่เราจะวิงวอนขอความโปรดปรานขอความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพวกเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในดุนยานี้ให้ปลอดภัยให้มีความสุขและได้รับกับความดีงามนอกเสียจากเราจะได้รับความโปรดปรานและความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับเราทุกคนมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้เราทุกคนยังมีลมหายใจวิญญาณของเรายังอยู่ในร่างฉะนั้นเราจะต้องวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากเถอะครับเพราะไม่มีคนใดพี่น้องที่เขาจะได้เข้าสวรรค์ด้วยกับการงานของเขาแม้กระทั่งว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ตามเพราะอัลลอฮ์ตะอาลาจะเป็นผู้ที่จะทำให้เราเข้าสวรรค์ด้วยกับความเมตตาของพระองค์แม้กระทั่งว่าท่านรอซูลเองก็ตามเพราะการงานที่เราปฏิบัติในดุนยานี้เราทำได้ก็ด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาไม่เมตตาให้เราสามารถที่จะรักษาอิบาดะห์ของเราในดุนยานี้ได้เราก็จะไม่สามารถรักษาการงานเหล่านั้นได้และเราก็จะไม่สามารถเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ตะอาลาได้ตราบใดที่เราไม่ได้รับกับความเมตตาของพระองค์ฉะนั้นนี่คือโอกาสอันดีนี่คือโอกาสทองที่เราจะวิงวอนขอความเมตตาและความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.